เห็นพี่ทำกับข้าวทุกคลิปเลย มันอร่อยจริงไหมคะ อร่อยไม่อร่อยวันนี้ฟังจากลูกค้าประจำได้เลยค่ะ
กินไข่พะโล้ฝีมือเมียผมครับ
อร่อยไหม
อร่อยครับ
แล้วดูทำหน้าเข้า เขาจะเชื่อจริงไหมเนี่ย ขอการันตีคุณภาพและรสชาติด้วยน้ำหนักค่ะ จากหนุ่มหน้ามนน้ำหนัก หกสิบ กว่าในวันนั้นสู่น้ำหนักเกือบร้อย แต่ว่าเขาอย่างเดียวก็ไม่ได้นะ ตัวเองก็ขึ้นมาเป็นสิบโลเลยค่ะ บอกเลยความรักทำให้คนน้ำหนักขึ้น อันนี้พูดจริงค่ะ โดยเฉพาะคู่ไหนที่ชวนกันกิน ก็จะน้ำหนักเพิ่มแบบนี้แหละค่ะทุกคน แต่ความจริงไม่อยากให้เขาน้ำหนักเยอะขนาดนี้นะคะ การที่กินเยอะน้ำหนักเยอะไม่ใช่เรื่องดีเลยค่ะ ไม่ใช่ว่ากลัวเขาไม่หล่อหรืออะไรนะคะ แต่ว่าเป็นห่วงสุขภาพเขามากๆ เวลาเดินบ่อยก็จะปวดขา เหนื่อยหอบง่าย แล้วเวลากินเยอะเกินก็จะอึดอัดท้องเกิดอาการท้องอืดท้องเฟ้อ และที่สำคัญพ่วงด้วยไขมันอุดตันเส้นเลือดอีกด้วยค่ะ อันนี้แอบน่ากลัวมาก แต่ดีตอนนี้ยังไม่ได้เป็นอะไรสักโรคนะคะ ความดันปกติเลือดยังปกติค่ะ แต่ก็ยังแอบเป็นห่วงอยู่ดี คลิปนี้บางคนบอกว่าพี่ไม่ได้พูดถึงการลาออกแล้วหรอคะ พูดมาหลายคลิปก็กลัวทุกคนจะเครียดกันค่ะ แวะมาดูชีวิตชิลๆแบบนี้บ้างค่ะ เผื่อใครที่กำลังหิวอยู่ แวะมากินไข่พะโล้ด้วยกันนะคะ วันนี้สามี request เมนูไข่พะโล้ค่ะ ขอเป็นเนื้อคากิด้วย เราก็เลยได้บึ่งรถไปซื้อที่โลตัสค่ะ วันนี้เราทำไข่กันเยอะนิดนึงนะคะ เพราะว่าถ้าทำครั้งหนึ่งมันเปลืองไฟเยอะค่ะ กว่าเนื้อจะต้มเปื่อย เราก็เลยทำไว้กินหลาย ๆ ครั้งค่ะ ต้มครั้งหนึ่งก็อยากให้ได้กินนานๆ กินให้เบื่อไปเลยค่ะ แต่ทุกคนเชื่อไหมคะ ไข่พะโล้หม้อนี้ได้กินแค่สองครั้งเองค่ะ สามีชอบมากค่ะ อะไรที่หวานๆบอกเลยชอบ รสชาติที่ใช่ขอแค่ติดหวานค่ะ แต่เวลาเอทำทุกวันนี้เอจะลดหวานลงแล้วนะคะ จะพยายามค่อยๆ ลดลงทีละนิดค่ะ ต้มพะโล้ครั้งก่อนแฟนบอกว่าทำไมไข่ไม่ได้เป็นสีน้ำตาล เนื่องจากว่าพอใกล้สุกนะคะ เราก็เอาไข่ลง น้ำพะโล้มันยังไม่ได้ซึมไปกับไข่ ครั้งนี้เราเลยเปลี่ยนแผนค่ะ ได้สูตรนี้มาจากคุณแม่เลยค่ะ ไข่พะโล้สีสวยมาก และไม่ต้องใช้เวลาต้มนาน อีกอย่างหนึ่งอยากประหยัดไฟด้วยค่ะ เราต้มต่อแค่ประมาณ ห้า นาที ปรุงรสเพิ่มนิดหน่อย อุ๊ย ลืมตัดตอนเทผงชูรสลงนะคะเนี่ย นี่แหละค่ะ สาเหตุที่อาหารอร่อย วันนี้มีเมนูเดียวเลยค่ะ ถ้าเมนูไหนใช้วัตถุดิบเยอะแล้วก็ใช้เงินเยอะ เราก็จะกินแค่เมนูเดียวค่ะ ประหยัดเงินด้วย แล้วก็ประหยัดเวลาในการทำด้วยค่ะ ซึ่งตอนนี้เป็นคลิปตอนเย็นแล้วนะคะ เรากินแล้วเราก็นอน เอเลยคิดว่าเอาเมนูแค่นี้ก็พอแล้วค่ะ เป็นอาหารจานด่วน แต่ใช้เวลาทำนานมาก เราตุ๋นเนื้อประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะทุกคน เพราะว่าไม่มีหม้อแรงดัน ถ้ามีหม้อแรงดันรับรอง ไม่เกินครึ่งชั่วโมงได้เนื้อเปื่อยๆแบบนี้แน่นอน หรือสปอนเซอร์หม้อท่านไหนสามารถเข้าได้นะคะ ผู้ติดตามแค่หมื่นกว่าคนถามหาสปอนเซอร์แล้วเผื่อมีท่านไหนใจดีค่ะ อาหารทุกอย่างที่เราทำเรียนรู้ส่วนหนึ่งมาจากคุณแม่แล้วก็จาก
เรียน
Google ค่ะเราไม่ได้เก่งมาตั้งแต่เกิดนะคะถึงแม้คุณแม่จะเป็นแม่ค้าแต่เป็นลูกไม้ที่ไกลต้นนิดนึงด้านการทำกับข้าวค่ะบอกเลยว่าเซนส์การรับรสยังไม่ค่อยดีเท่าคุณแม่
ค่ะ คะ แต่ บอก
คุณแม่สามารถทำกับข้าวได้โดยที่ไม่ชิมก็มีค่ะ
ค่ะ
แต่ทำออกมาแล้วอร่อยสุดยอดนี่แหละค่ะ
ค่ะ นี่
เขาบอกว่าประสบการณ์ก็เป็นสิ่งสำคัญในการใช้ชีวิตนะคะคุณแม่นี่ฉีกกฎเลยค่ะ
ก็ ค่ะ
คุณแม่บอกว่าทฤษฎีหลบไปก่อนขอปฏิบัติเลยแล้วกันบางเมนูก็มีโทรกลับไปถามคุณแม่ด้วยนะคะเพื่อความมั่นใจ
บาง คะ
แต่ยังไงรสชาติเราก็ต้องชิมเองอยู่ดีค่ะทุกคนวันนี้รสชาติไข่พะโล้บอกเลยว่าอร่อยมากรสชาติกลมกล่อมสุดค่ะ
แต่ ร
เอใช้ผงพะโล้สำเร็จรูปด้วยนะคะความจริงถ้าใครไม่ชอบติดหวานมากใช้แค่ผงพะโล้ก็พอแล้วค่ะผงพะโล้เขาทำมารสชาติเข้มข้นอร่อยพอดีเลยค่ะใครที่กำลังหิวตอนนี้แวะทานไข่พะโล้ด้วยกันก่อนนะคะแวะพักเรื่องลาออกพักสมองสักครู่ค่ะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจด้วยนะคะมีพี่ๆบางคน
คะ มาก ค่ะ ค่ะ แวะ ค่ะ คะ
inbox มาให้คำแนะนำดีมากๆแล้วก็พี่ๆหลายคนแนะนำว่าให้เปิดร้านขายกับข้าว
แล้ว
หรือลองทำกับข้าว Delivery ลองดูไหมบอกเลยว่าเอ๋สนใจมากจริงๆค่ะแต่ตอนนี้คงต้องเก็บเงินหาทุนค่ะเพราะกว่าจะซื้ออุปกรณ์แต่ละอย่างก็น่าจะใช้เงินจำนวนมากอยู่นะคะ
บอก ค่ะ ค่ะ
แต่ยังไงเอ๋เปิดแน่นอนใครที่อยู่ใกล้ปราจีนหรืออยู่แถวปราจีน
คะ ค่ะ หรือ
สามศูนย์สี่ นะคะ รอชมรสชาติฝีมือเอได้เลยค่ะอาจจะเปิดในแอปเป็น
แต่
Delivery ก่อนไม่สามารถเปิดหน้าร้านได้นะคะถ้าหน้าร้านก็อาจจะเป็นตั้งโต๊ะแล้วก็ทำเป็นกับข้าวถุงตอนนี้กำลังวางแผนอยู่พี่ท่านใดมีประสบการณ์แนะนำเอได้นะคะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ
พอ คะ ค่ะ พี่ คะ